อ่ะเรากลับมา map Toilet Defense ต่อทุกคนในสองวันที่ผ่านมาเนี้นะคือทาง map Toilet Defense มีการอัปเดตทัวร์นาเมนต์เข้ามามี Reaper Cameraman เจ้า Reaper Speaker กับเจ้า Reaper ที วี Man มี Exclusive Godly และก็ Ultimate เหรออืมรู้สึกว่าตัวละครเอ่อ Ultimate ไม่ก็ Godly เนี่ยคือมันน่าจะได้จากไอ้ reward ทัวร์นาเมนต์หรอมั้งเนี่ยทุกคนไอ้เจ้าเออ Speaker เหรอ Speaker Godly แฮะอะไรตัวอื่นน่ะมีไหม Cameraman เป็นระดับ Ultimate ทุกคนอืมส่วนเจ้า ที วี Man ก็คือน่าจะเป็น Exclusive อ่าเที่ยวเข้าใหม่นี่ตัวนี้ ดี พี เอส ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเหรอน่าสนใจแล้วก็พี่ได้ทำการซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนเดี๋ยววันนี้เออพี่จะลองเล่นตัวละครตัวนี้กันแต่ก่อนหน้านั้นคือในส่วนของไอ้ทัวร์นาเมนต์ที่เอาเข้าใหม่นี้รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอ่าชนะในส่วนของโหมด พี วี พี เหรอทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์เดี๋ยวนะคือมันจะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังจะจบนี่เหลือประมาณสามชั่วโมงทุกคนเอ๊ะแต่มันศูนย์ point หมดเลยนะยอด win อ่ะอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน bug หรือเปล่านะก็เออช่างมันก่อนละอ่ะแป๊บหนึ่งเอาตัวละครก่อนอืมอ่ะยืมโอเคเรียบร้อยไหนขอดูตัวละครหน่อยซิว่าเป็นยังไงไอ้เจ้า Titan Reaper ที วี Man ทุกคนตีเป็น freezing แล้วก็ตีเป็น radioactive damage คือประมาณ เก้าพัน ไปถึง เก้าหมื่นเก้าพัน มี slow ประมาณ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ระยะวงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ cooldown หนึ่งวิ cooldown หนึ่งวิจนถึง ศูนย์จุดหก วิแล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ เก้าพัน ไปถึงเออ หนึ่งแสนหกหมื่น คนอืม หนึ่งแสนหกหมื่น เหรอถ้าสมมติพี่ boost buff ไอ้สอง rotate เข้าไปมันน่าจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมแป๊บหนึ่งอ่ะเอาเข้ามาครับขอ mythic ไม่ก็เออ regen damage สักประมาณยี่สิบห้ากำลังดีฟึบอันนี้เขาแก้ยังอ่ะยังไม่แก้นี่ทำไมมันมีแค่ไอ้ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ วะหรือว่าเขาปรับใหม่เอ้ยโอเคมาแล้วอืมเงียบไปนาน damage เพิ่มอีก ยี่สิบเซนแล้วก็โร cooldown ไปอีกสิบแป๊บหนึ่งเอาเข้ามาครับหนึ่งตัวพี่ลองเอาตัวนี้ไปเล่นในโหมด Endless แล้วกันตัวละครมันน่าจะ cool แบบสุดๆไปเลยอ่ะจะมาเฟียหนึ่งตัวแล้วก็เออ Infect หนึ่ง Clockwoman หนึ่งตัวอ่าพี่เอาตัวไอ้ไอ้นี่ไปดีไหมไอ้เนี่ย Ultimate เอาไปก็ไม่เสียหายนะเพราะว่าพี่จะเอาไปแบบยังไงดีว้าวกับบ้านอ่ะพี่อยากรู้เฉยว่าตัวละครตัวนี้มันจะสามารถไปได้ทั้งหมดกี่ wave ไง ดี พี เอส ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ตี freezing โอ้ยแต่ว่าเออระยะวงมันแค่ประมาณสี่สิบอะทุกคนค่อนข้างน้อยนะอ่างั้นเดี๋ยวพี่เอาตัวละครไอ้เพิ่มระยะวงไปด้วยกันแล้วก็เจ้าฟอร์เรนหนึ่งตัวกับตัวเพิ่มตังหนึ่งตัวทุกคนอ่ะไปลองเล่นดูเพิ่งอัปเดตมาเขาเล่นไปกี่ wave แล้ววะเพิ่งอัปเดตมาเออสามร้อยแล้วเหรอโอ้โหนี่คุณพี่จะรีบไปไหนเหรออือสามร้อยกันหมดแล้วอ่ะอ่าแล้วอันดับที่หนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยเล่นไปสองร้อยสิบเจ็ด wave อืมสงสัยพี่ว่าพี่ต้องจัดเซตที่มันดีๆมาเล่นในหมวด Endless บ้างแหละไปให้มันได้เกินประมาณสักร้อยยี่สิบก็ยังดีนะคือมีโอกาสติด top สูงมากเลยอย่างน้อยก็ติดประมาณสักเก้าสิบสี่แล้ววะอ่ะไปทุกคนลองเล่นกันเลย แต่สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆ เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Principal เก้า นะและยังมีบริการจาก map อื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย และตอนนี้นะทาง map Toilet Defense กับเพชรเก้านะ มีระบบส่งแบบตู้จดหมายที่รวดเร็วทันใจถึงไอดีคุณภายใน หนึ่งถึงห้า นาทีเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาวางมาครับตัวตังหนึ่งตัวแล้วก็วางเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งตัวอะ skip wave auto ยาวๆ ตัวละครมันเป็นไททันใช่ไหมตัวใหญ่ปะวู้โมเดลสวยจังเลยอ่ะอืมใช้เงินหนึ่งร้อยในเออใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่ง ในการวางมีประมาณ หกพัน ตัวโอเคอ่ะเดี๋ยววางเจ้า Clock Woman ไปก่อนหนึ่งตัว แล้วก็อัปเกรดมาครับสองร้อยอันนี้อัปเกรดมาครับสองร้อยแล้วก็อีกสองร้อยโอเคเคลียร์ได้ easy อา skip wave อ่ะเดี๋ยวพี่วางเลยแล้วกันต้นเกมหนึ่งตัวอ่ะตรงนี้อ่าระยะวงในการตี piercing ก็คือ น่าจะประมาณเออร้อยแปดสิบองศาไหมคืออันนี้พี่ก็ไม่ได้เออพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะมันเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหมอีกเก้าสิบอะอืมเก้าสิบหรือเอเก้าสิบหรือหกสิบไม่รู้อะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ะแต่ก็กว้างชิบหายเลยทุกคนอืมเอาเรื่องอัพเกรดน้องตังมาครับห้าร้อยแปดร้อยหนึ่งพันสองพันแล้วก็อันนี้ห้าร้อยแปดร้อยหนึ่งพันแล้วก็ห้าร้อยแปดร้อยหนึ่งพันอ๋อโอเคเงินไม่พออ่าเดี๋ยวพี่ขายนี่ทิ้งแล้วก็อัปเกรดอ่าอัปเกรดเพิ่มมาสองพันแล้วก็หนึ่งพัน สองพันโอเคตันเรียบร้อยอ่ะพี่อัปเกรดเลยแล้วกันอัปเกรดกันแรกคือใช้เงิน สองพัน เพิ่มมา เก้าพัน เพิ่มระยะสามลูกดาวไป ศูนย์จุดสอง วิแล้วก็ไม่มีเพิ่มอ่ะอัปเกรดเลยค่าต่อไปคือใช้เงิน สามพันห้าร้อย เพิ่มมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพิ่มระยะสามลูกดาวไป ศูนย์จุดหนึ่ง วิอัปเกรดนะครับอือค่าต่อไปคือใช้เงิน ห้าพัน เพิ่มมา สองหมื่นหนึ่งพัน เพิ่มระยะสามอัปเกรดมาเลยโอเคค่าต่อไป เจ็ดพันห้าร้อย เพิ่มมา หนึ่งหมื่นหกพัน เพิ่มระยะสามลูกดาวไป ศูนย์จุดหนึ่ง วิอัปเกรดมาครับยังไม่ตันอีกเหรออืม damage ประมาณเออเก้าหมื่นใช่ไหมน่าจะขั้นสุดท้ายทุกคนเอ๊ะเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ว่ามันน่าจะมีลดเอ่อลบ damage แน่ๆเลยอ่ะค่าต่อไปคือใช้เงินหมื่นหนึ่งประเดชมาสองหมื่นเจ็ดพันเพิ่มระยะสามอัพเกรดไปเลยครับอืมเฮ้ยอ๋อลืมไปว่าพี่ boost damage ไปไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่หว่าแม่ตกใจมาเลยอ่ะฮะโอ้แต่ว่าเสียดายทุกคนคือระยะวงมันสั้นไปนิดนึงอะถ้าสมมติระยะวงมันประมาณสักหกสิบนี่น่าจะ work กว่านี้นะอ่าแต่ว่าพี่เข้าตัวไอ้ boost ระยะมาเดี๋ยวลองวางดูอ่ะไอ้เจ้ามาเฟียก่อนครับหนึ่งตัวแล้วก็ Clockwoman กับ สวอตหนึ่งตัวอ่ะฮะอัปเกรดไอ้เจ้า Clockman ก่อนอัปเกรดมาเลยแล้วก็อัปเกรดเจ้ามาเฟียมาห้าพันหมื่นหนึ่งหมื่นแปดสองหมื่นห้าโอเคตายเรียบร้อยแล้วก็ boost ระยะสองพันห้า หกพัน แปดพัน หมื่นสอง หมื่นห้าโอเคตายเรียบร้อยตอนนี้ระยะวงสี่สิบแปดเพิ่มจากสี่สิบแม่งโคตรคุ้ม <laughs> อืมมันน้อยไปนิดนึงนะคือเพิ่มมาแค่แปดเหรอตอนนี้คือ damage ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน แล้วก็ลดดาวไป ศูนย์จุดสี่ วิอ่าสองรอบเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอคำนวณ ดี พี เอส แป๊บนึง ดี พี เอส ได้เจ้า Reaper ที วี Man นะจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนหกหมื่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทุกคน ตัวละคร ดี พี เอส เวอร์จัดเลย แถมประเด็นคือมันกันแบบ infinite โอ้โห อย่างนี้คือถ้าสมมติพี่เอามาวางไว้ตรงนี้ก็คือ easy เลยไหมคือแบบ อืมอ่ะเดี๋ยวพี่แม่งวางเลยกันหมั่นไส้อัพเกรดนะครับโอเคตายเรียบร้อย แต่มันก็ยังมีข้อเสียคือเออระยะในการ boost มันไม่ถึงอะแป๊บหนึ่งนะ พี่ขอย้ายมาไว้ตรงอ่าตรงตรงอ่ะตรงเนี้ยอ่ะน่าจะถึงไหมเน้นตรงระยะเออหน้าบ้านทุกคนเพราะว่าตัวละครคือมันตีเป็น piercing แล้วก็มีเรดิโอใช่ไหมติดพิษ แถมตีเป็น piercing ก็คือตีแบบทะลุเทพจัดอ่าหรือลด cooldown อ่ะลด cooldown เดี๋ยวพี่วางไว้ประมาณตรงนี้ น่าจะไม่โดนตีหรือมั้งโอเคยังไม่ถึงแป๊บหนึ่งขายทิ้งก่อนวางใหม่อัปเกรดมาครับโอเคถึงยังโอเคถึงแล้วโอ้ยสวยจัดเลยพี่น้องอืมถือว่าตัวละครใช้ได้อะไปทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาต เอ พี หนึ่ง wave ที่หนึ่งร้อยแล้วกันมันจะได้เสียมากทุกคนไป เฮ้ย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 อะไรอะอะไรวะเมื่อกี้ฮะ ฮะเฮ้ยทุกคนเห็นเหมือนพี่ปะเหมือนมี unit บางตัวที่มันสามารถโยนไอ้เจ้า Skibidi เนี่ยมาถึงตรงนี้ได้ฮะระบบใหม่เหรอ what <laughs> อ่าพี่คงดูไม่ผิดใช่ไหมคือมันเหมือนเป็นเอ่อเอ่ออะไรวะไอ้เจ้าไฟนิ่งพัสซอไหมเอ๊ะนี่เราแพ้ได้ยังไงกันปะเอาจริงดิอืมช่างน่าหงุดหงิดซะเหลือเกินพี่ยังไม่ได้ดูประสิทธิภาพของตัวละครเลยว่ามันจะไปได้สักกี่ wave ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่ามันเป็นเอ่อการจงใจของไอ้ทางตัวเกมนะคือมันมีมันมันเหมือนเป็นเออมันเหมือนเป็นตัวละครที่อ่ายกพวก unit นะทุกคนยกปุ๊บแล้วอยู่ดีมันก็โยนอ่ะน่าจะเป็นตัวใหม่ละมั้งดูจากการ <laughs> พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแป๊บหนึ่งนะในส่วนของทัวร์นาเมนต์ก็คือเราต้องเล่น พี วี พี ใช่ไหมเล่นกับคนอื่นเหรอเหลือเวลาประมาณสามชั่วโมงทุกคนคือมันจะรี พี วี พี มีคนจะเล่นกับพี่ไหมปกติมันไม่รู้ว่าจะเออจะมีคนเล่นเปล่าดิ พี วี พี สี่ วี สี่ หนึ่ง วี หนึ่ง ไม่เพื่อนเล่นไหม พี วี พี ยังไงลองเปล่าหรือว่าโหมดเนี้ยโหมดนี้ก็นับเปล่าอ่าแป๊บหนึ่งนะโหมดนี้นับอืมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่เปลี่ยนตัวละครก่อนอ่ะไอ้เจ้าไอ้สวอตออกหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวพี่เอา ultimate มา ultimate อ่ะเอาเข้ามาเลยโอเคหน้าพร้อมแล้วมั้งลองจับคู่หาดูทุกคนไปไม่รู้ว่ามันใช่ พี พี rank หรือว่าเป็น พี พี แบบปกติอ้าวชิบหายแล้วพี่เอาตัวละครมาไม่ครบทุกคน <laughs> โอ้โหขาดตัวละครปั๊มตังไปได้ยังไงปะชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนอยู่ไหมเพื่อนถ้าเพื่อนไปอยู่ชิบหายเนี่ยอือหือไม่มีตัวการต้นเกมอ่ะอ่ะประมาณนี้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปเลยฮะ สวัสดีฮะ